สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องการเดินทางแห่งสันทรายตอนที่สี่เอ้ยสามกับสี่นะครับ จากที่ห่างหายไปนานนะครับ คลิปนี้อาจจะมีเสียงนกและใบไม้รบกวนบ้างนะครับ แต่ก็เอาเป็นบรรยากาศไปนะครับ เพราะว่าผมออกมาพากย์นอกบ้านนะครับ เสียงนกมาอาจจะเพราะหน่อยเนาะ ถือว่าเป็นบรรยากาศ อย่างไรก็ตามได้เวลาดูคลิปแล้วไปดูคลิปกันเถอะ Let's go ลาก่อนนะคะ คุณปู่ เวอร์จิล
เวอร์จิล
ทำไม
ทำไม
ทำไมเธอถึงทิ้งพวกเรา
ทิ้ง ฉันเกลียดเธอ
ถอยไป ไม่น่าได้โปรดถอยไปเถอะ ไม่ นั่นเป็นเพราะเราทุกคนถึงได้ตาย แต่ฉันจะต้องมีชีวิต ถอยไปไอ้หมาโง่ พวกแกยังไม่มีวันได้แดกกูหรอก ถอยไปเจ้าพวกหมาบัดซบถ้าแกไม่อยากโดนแดก ฉันจะต้องรอดชีวิตออกไปจากที่นี่ ฉันจะต้องตามเขาไป เขาเป็นทางเดียวที่ฉันจะรอด เส้นทางสิ้นสุดที่นี่ คืนนี้คงจะยาวเกินไปที่จะตามเขาต่อ ชวบเดิมแบบไม่มีใครเห็น จริงๆ
นี่แก รู้ที่อยู่ของชายผมดำที่เข้ามาในเมืองวันนี้มั้ย
รู้สิ ทางนี้ตามมา ดูเหมือนหมอนั่นแบกของอย่างเยอะเลยว่ะ
พวกเราไม่ได้เจอเหยื่อแบบนี้มานานแค่ไหนกันแล้วนี่ <laughs> แค่งานนี้งานเดียว พวกเราก็สบายไปอีกนานเลยว่ะ <laughs>
เฮ้ย พวกมันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เอง ไปจัดการมันเลยกันเถอะ
เสียงเป็นไรกินมะนาวป่ะ เราจะแยกกันไปแบบเงียบๆ และใช้ระเบิดควันล่อความสนใจ
เป็นแผนที่เจ๋งดีนี่หว่า <laughs> แฟรงค์เป็นเป้าหมายของพวกมันเหรอเนี่ย แฟรงค์ค่อนข้างเก่ง แต่ถ้าว่าเขาตัวคนเดียวคงสู้พวกมันไม่ไหวหรอก แต่ถ้าฉันช่วยเขา เขาอาจจะยอมไว้ใจฉันและให้ฉันเดินทางไปด้วยกับเขาก็ได้ พวกมันมีเยอะเกินไป ฉันสู้พวกมันตรงๆไม่ได้แน่ ฉันต้องรอให้พวกมันเข้าใกล้เขาก่อน ตอนนั้นฉันค่อยจัดการพวกมัน ฉันจะต้องตามพวกมันไปแบบเงียบๆ เบื่อโว้ยคนโสดๆต้องมาอยู่แบบเนี้ย แง่สิคนมันหล่อแบบเนี้ยเสียงก็ดีด้วย บ่นเหี้ยอะไรมึงโสดก็เรื่องของมึงแต่วันนี้มึงต้องตาย เขาไปแบบเงียบๆและโจมตีพร้อมกันเงียบสุดแล้วเงียบกว่า assassin ก็กูนี่แหละ สูบไปแค่ทีเดียวสัตว์ประหลาดยังไม่รอดเลย <laughs> รู้ได้ไงอ่ะสูบกูเคยลองไงดูหน้าก็รู้ว่าอากาศเยอะ <laughs> เดี๋ยวพี่จะแบ่งปันของดีให้น้อง กินนี่มันคุ้นๆจังวะ เออสูบเข้าไปแล้วสินะ ตอนนี้แหละที่พวกมันไม่ระวังตัว เดินเงียบแบบ assassin ก็กูนี่แหละ พูดมากว่ะกูนี่แหละ assassin ตัวจริงโอ้ยอยู่ๆก็รู้สึกง่วงทำไมนี่บริการดีหลับเร็วยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่หนึ่งสวยพี่สวย เฮียหมอนายมีพวกพ้องนี่ว่าเห็นแม่งนำซื้อมันอยู่คนเดียวกูนึกว่าอยู่คนเดียวเชี่ยแล้วไม่ล่ะ หูแตกไปซะ
คุกเข่าลงไปงั้นแสดงว่าไอ้หมอนั่นมีพวกพ้องสินะ ฉันจะฆ่ามันตรงนี้แหละ เดี๋ยวนะเด็กนี่ก็มีฝีมือพอที่จะฆ่าพวกพ้องเราได้คนหนึ่ง ฉันจะฆ่าไอ้หมอนั่นต่อหน้าแกแล้วจับ
แกไปค้าเป็นทาส
ดูหมอนั่นสิฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะฆ่ามันตรงนี้แหละ
ไม่
นี่มันระเบิด
บ้าเอ้ยกับดักพวกเราใช้ไม่ได้ผลควันมันหนาไปหมดฉันมองไม่เห็น
พวกเราถอย
ไม่ไม่นะอย่าเข้ามาฉันจะ
เมกาคิว
อ่าใช่แล้วฉันเป็นเหยื่อล่อสินะ ใช่แล้วเสียงมันเริ่มจะไม่ไหวจัดหนักไปตัวหนึ่ง ตั้งแต่คุณใช้ฉันเป็นเหยื่อล่อแสดงว่าฉันมีประโยชน์ต่อคุณแล้วใช่ไหม ฉันไม่สนใจหรอกไม่ว่าคุณจะใช้ฉันเป็นเครื่องมือหรือทาสได้โปรดให้ฉันตามคุณไปด้วยเถอะ นั่นอาหารและเงินบางส่วน รับไว้แล้วไปซะฉันไม่ต้องการมัน ฉันจะทำตามทุกอย่างที่คุณบอกแม้จะเป็นชีวิตก็ตาม ฮ่าฮ่าฮ่าชีวิตเธองั้นเหรอมันไม่ได้มีค่าในสายตาของฉันเลย ถ้าเข้าใจแล้วก็ไสหัวไปและอย่ามาเกาะแกะฉันอีก ไม่บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยเพราะว่าฉันเป็นผู้หญิงงั้นเหรอ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมดมองผู้หญิงเป็นตัวถ่วงงั้นเหรอ ผู้หญิงมีไว้สำหรับให้ผู้ชายเหยียบย่ำแค่นั้นเองเหรอ เธอกำลังพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร ฉันเป็นพ่อค้าของแถวนี้นะและเธอไม่มีราคามันก็แค่นั้น ถ้าเข้าใจแล้วก็ สัตว์เอ้ยจะเท่แล้ว นี่เหมือนเสียงแห่งชัยชนะของฉันเลย ขอไม่ได้ใช้ท้องไม่ให้เป็นประโยชน์แล้วกัน ฉันสามารถทำอาหารให้คุณได้นะ ฉันจะเป็นคนทำอาหารให้คุณ นี่แหละราคาของฉัน เป็นไปตามเพจ จากนี้ไปเธอจะเป็นทาสและทรัพย์สินของฉัน แต่อย่าหวังว่าฉันจะปกป้องเธอไปตลอดนะ ค่ะ เช้าวันต่อมา ฮึมฟุตฟิตฟุตฟิตตื่นแล้วเหรอ อาหารเรามีจำกัดนะ ฉันเลยจับกระปอมมาแทนน่ะ ตูไม่กินกิ้งก่าโว้ย ถึงหน้าตามันจะแย่แต่ว่ารสชาติมันไม่ได้แย่หรอกนะ เอานี่ลองกินสิ วิธีกินเขาน่ากลัวจัง เฮ้ยรสชาติไม่ได้แย่เลย เธอไม่ได้ไร้ประโยชน์นี่นะ เอารับไป ใส่นี่ซะ ฉันเกลียดความสกปรกเพราะงั้นกำทำตัวให้สะอาดเข้าไว้ ถ้าไม่งั้นฉันจะโยนเธอออกไปทันที โอเค เขากำลังโกรธฉันต้องอดทนเอาไว้ ไม่อดเหมือนตายไง เสื้อคลุมนี่ทำจากวัตถุดิบที่ดีมากแถมยังแข็งแรงอีกด้วย เรากำลังจะไปที่ไหนกันต่อเหรอ ฉันเป็นพ่อค้าเถื่อนนะ ฉันก็ต้องไปทำธุรกิจฉันสิ เอาละขึ้นมา จากนี้ไปเธอต้องทำตามที่ฉันสั่ง และต้องทำตามกฎของฉันด้วย แล้วเลิกเรียกฉันว่าเฟดด้วย ฉันไม่ชอบขี้หน้ามัน เพราะมันมี skill โกงไงไอ้เชี่ยนี่แหละ รู้จักกันเปล่า มันรู้จักเรื่องของคุณผู้ชมครับ รับทราบ งั้นจะให้ฉันเรียกคุณว่าอะไรดี ฉันบอกแล้วว่าฉันไม่มีชื่อ แต่คนส่วนใหญ่เรียกฉันว่าโคน ว้าว ชื่อนี้เท่ดี ป้องกันประตูไว้ อย่าปล่อยให้พวกมันได้เข้ามาในเมืองของพวกเรา
อืม พวกชาวบ้านโง่ๆพวกนี้มันเหมือนแมลงที่พยายามจะปกป้องกันเรา ยกขึ้น ยิง
อย่าไม่เตะดูความมุ่งมั่นไกลโพ้นโอ้ไม่นะ ประตูพังแล้ว
จับพวกมันมาเป็นทาสและจับพวกที่คิดต่อต้านแล้วฆ่าทิ้งซะ
เรื่องฆ่าเด็กเตะผู้หญิงไว้ใจผลแกก็กระทืบมาแล้ว เออเราจะมากระทืบปู่อีกแล้วเหรอ กูเพิ่งถูกฟังตอนต้นคลิปเอง จับผู้หญิงเตะคนแก่ ถึงมึงจะไม่แก่ก็เถอะ เฮ้ยมาจับกูเว้ยนี่แล้ว หัวหน้าพวกเราถอยกันก่อนเถอะ ถ้ามันจับคุณได้ทุกอย่างก็จบเลยนะ โถ่เอ้ยพวกมันเริ่มใช้ปืนใหญ่กันแล้ว ถ้างั้นพวกมันต้องเป็นกลุ่มแรดอีเกิลแน่ๆ ไอ้พวกเฮงซวยเอ้ย